สวัสดีครับ ผมเอ็มจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้จะมานำเสนอลำโพงของ CERWIN VEGA นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็น high-end เหมือนกันนะครับ วันนี้จะมานำเสนอตระกูล CVE นะครับผม CVE จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว แต่วันนี้เอามาให้ดูแค่ 2 ตัวก่อน จะมีกลางแหลมนะครับเป็น CVE 10 CVE 12 CVE 15 แล้วก็เป็น sub CVE 18 นะครับ วันนี้ที่นำมาให้ดูก็คือ CVE 12 เป็น Active นะครับ แล้วก็ CVE 18เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายตัว CVE 18 กันก่อนนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานและก็ออปชันต่างๆ ของตระกูล CVE กันนะครับ เริ่มจาก CVE 18 sub นะครับผม sub ตัวนี้มีอะไรมั่ง มี DSP นะครับ สามารถปรับได้มี 2 ตัวก็คือ Live PA กับขับ DJ นะครับ การใช้งานต่างกันอันนี้ก็คือประมาณในขับในห้องอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นกลางแจ้ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะมี 2 อันเหมือนกัน เป็น Output นะครับ Output Select อันล่างจะเป็น Full Range ก็คือเสียงต้นทางมายังไงก็คือออกหมด ส่วนอันบนจะเป็น100เฮิร์ตซ์นะครับ100เฮิร์ตซ์ก็คือตัดความถี่เสียง100เฮิร์ตซ์ขึ้นไปถึงจะออกสำหรับกลางแหลมนะครับผม มันจะตัดให้อัตโนมัติ แล้วก็ออปชันพิเศษนะครับของเขามีบลูทูธสามารถรับบลูทูธได้ แล้วก็อีกออปชันหนึ่งก็คือ wireless สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องใช้สายนะครับส่วน connector จะมี combo jack นะครับที่ให้มาเป็น input 2ข้าง จะเป็น phone ก็ได้ 3 ขา XLR ก็ได้นะครับ เสียบ Line out มี 2 ตัวกำลังขับ 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่ง CVE 12 ครับ C 12 หลักการเดียวกันนะครับกับ CVE 18 มี DSP ให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น Live PA ขับ DJ Full Range Voice Monitor นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าเลือกใช้งานแบบไหน Option Bluetooth เหมือนกันมี Bluetooth ให้ แล้วก็มี Wireless สามารถลิงก์โดยไม่ต้องใช้สายต่อนะครับ ในลำโพงตระกูลรุ่นเดียวกัน Combo Jack เหมือนกันครับผม 2 Input เป็น Combo Jack นะครับ ได้ทั้ง phone และ XLR Line Output มี 1 Line Output นะครับกำลังขับ 1,000 วัตต์สำหรับท่านผู้ชมที่ได้รับชมมาหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ อาจจะสงสัยว่าเสียงที่ผมอัดเนี่ยทำไมดีจัง ตัวนี้ครับผม ไมค์ที่ผมใช้นะครับ Audio Technica รุ่น ATR 2500X USB นะครับ ทดลองใช้ได้เลยครับ เข้ามาดูได้ตัวนี้เสียงดีมากนะครับผม